หนุ่มกรรชัยถึงกับตกใจถูกเซอร์ไพรส์กลางรายการ จากที่ทราบกันว่าหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้รับรางวัลนาฏราชครั้งที่ 12 สาขาพิธีกรยอดเยี่ยม จากรายการโหนกระแส และเนื่องจากรูปแบบของงานที่เป็นการจัดแบบ New Normal ผู้เข้าชิงไม่สามารถเข้าไปรับรางวัลด้วยตัวเองได้ ล่าสุดวันนี้พี่อ่านวัชระ แวววุฒินันท์นายกสมาคม วิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ ได้เดินทางมายังสตูดิโอ ถ่ายรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ เพื่อนำรางวัลนาฏราช มามอบให้พี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ซึ่งถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์กลางรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์เลยทีเดียวทำให้พี่หนุ่มถึงกับบอกว่าเดี๋ยวผมงงไปหมดแล้วเซอร์ไพรส์ผมแบบนี้เลยเหรอครับ ต่อมาพี่อ่านก็ได้พูดแสดงความยินดี ก่อนที่หมวยอริศรากำธรเจริญ ก็ได้มอบดอกไม้ให้กำลังใจพี่หนุ่มอีกด้วย และหลังจากนั้นพี่หนุ่มได้พูดหลังรับรางวัลว่า ขอบคุณรางวัลที่มอบให้ เป็นรางวัลที่อยากได้มานาน และขอขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาส และทั้งคู่ก็ได้กลับไปทำหน้าที่ผู้ประกาศเหมือนเดิม